เลเวลที่หนึ่งแจ็คเน็กอ่านไม่ทัน โอ้เสียงดังใช่ไหมไอ้
แพ็กแมน
นี่ใครอ๋อมอเตอร์ฟอร์มอเตอร์ฟอร์สีอะไรนะ
สีฟ้า
มันเล่นยังไงครับ
ฟ้า
โอเคเรามาทบทวน basic กันก่อน
<laughs> คนแต้มเหมือนคนตะโกนนะมันเล่นยังไงครับ
ก็ ไปลงซ้ายขวา
เอาไอ้เคียเอาลงเหว อ๋อ อ๋อนี่คือนั่งเหรอเนี่ย
ถ้ากด control คือย่อ
ก็นึกนึกว่าแม่งแบบว่าทะลุดินเออเชี่ย
กด control คือย่อ ถ้าเราถ้าเราหลบหลบใต้โต๊ะมันจะย่อให้อีก
อ๋อย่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 อ
ใช่ปึ๊ดถ้าเรากด Q มันก็จะย่อเป็นตัวเล็กเงี้ยแหละ
อ๋อคิว เย เราภารกิจเราคืออะไรมันเหมือนอะไรว่าขโมยของจากบ้านผีสิงใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่ ใช่แล้ว บ้านผีสิงสถานที่รกร้าง
ไป
อ่าลืม
โดด
นี่
ไว้ก่อน
โดด
ผีได้ยินเสียงเราพูดนะ
โอ้ชิต
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ใกล้ๆ
อ๋อนี่คือ คือเอาของมีค่ามาใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็ ใช่ ระวังอย่าให้ของไปชนกับนู่นกับนี่คุณค่ามันจะลด
รับทราบเกมมันเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง
แล้วมันกดดูของไงครับ
ผีแม่งน่าจะได้ยินเสียงคุณสแตมคนแรกไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง โอ๊ย
เฮ้ย
พอเอาแก้วชนหัวผมเหรอเมื่อกี้
เอ้า ของมันลด value ไปแล้ว เห็นยอดข้างขวาบนไหม เราต้องทำยอดให้ได้
เออ
แปดจุดหนึ่งสี่แปด
แปด โอ้โคตรง่าย
เราตอนนี้เราได้แค่สี่ศูนย์แปดเองเรายังไม่ได้จุด ถ้าเกิดเห็นผีหรืออะไรก็มาย่อหลบใต้โต๊ะได้
แล้วถ้าผมเห็นผีผมควรตะโกนบอกพวกคุณว่าผีมาแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ยผมเจอแล้ว
ควรครับ
ควรใช่ไหม
ใช่ครับควรมาก
โอเค มาแล้ว ต้องวางอย่างไอ้ผมจะวางอย่างเบาๆ ของมีค่า
กดดูของได้เลยครับ
นี่แน่เรียบร้อย มอเตอร์ฟอร์ตัวไม่ไม่ฟ้าสักนิดแม่งตัวแบบม่วงแบบม่วงอะ ไอ้หลอดเขียวๆ
ผมเห็นก็ฟ้านะ
อ๋อเหรอมันหลอดเขียวๆนั่นมันคือเลือดใช่ไหม
ห้องนี้ห้องนี้ของหมดยัง ถ้ายังไม่หมดแนะนำไปห้องซ้ายนี่ดีกว่า
อ่ะไปผมเขียนให้เขียนไงวะ
ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยยังเหมือนจะยังไม่ได้เข้า
อ๋อ
ต้องกดลากมาเรื่อยๆ
เฮ้ยมอเตอร์ฟอร์ขึ้นไปขึ้นรถเข็นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเออไปไปแต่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  แต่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  แต่อ้าว แต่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 
เอา
ของแต่ละอย่างมันมีน้อยจังวะที่แบบมีค่า
มานี่กลับมานี่ มานี่สแตมส
มอเตอร์ฟอร์
กด
แตมตัวเหลืองใช่ไหมโอเค
กดแท็บดูได้นะฮะ
ว่าของมีค่า
มันกดแท็บ
อ๋อ
ถ้าของมีค่ามันจะเป็นจุดเหลืองๆฮะ
จุดเลี้ยวอะไร ผมได้ยินเสียงหนังมอเตอร์ฟอร์แล้วไอ้เหี้ยคอม คอมราคาโคตรแพงแล้วคอมมาอยู่อะไรในห้องน้ำวะ อ๋อมันช่วยกันยกได้โอ้ย ไอ้สีเหลืองใครวะ
โอ้ย
โอ้โหโคตรรวย มันราคาเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้มันสองร้อยกว่าใช่ไหม
เอามาคิดดูก็ได้
มันมันมีจุดอยู่ในห้องน้ำอันหนึ่งใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่มันมีจุด
มีอะไรมีจู
เปิดประตูห้องน้ำได้
เฮ้ยอะไรอะ
มันมีเทปอยู่ข้างใต้เทป หยิบได้ปะ เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮาร์ดดิสก์ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวชน
ฮาร์ดดิสก์ อ้าว
อ้าวเรียบร้อยหายไปสามหกสอง
เนี่ยเราต้องหาแค่แปดจุดหนึ่งเราได้ตั้งหลายร้อยหลายพันแล้วเอ้ยเจอลิงจักจัก
เสียงอะไรครับ
เราได้แล้วเราได้แล้วแต่เราหา
อ๋อนี่ราคาหนึ่งเหรียญ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่เราหาเพิ่มมาน่าจะหาเพิ่มได้นะไปตังซื้อของตอนระหว่างเปลี่ยนด่าน
ผมได้ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ห้องห้องนี้
อย่างดี
อุ้ย
ไอ้เหี้ยลิงมัน damage แรงว่าชนมันหน้าหงายเลยอะ
ๆตอน
เย่มากครับ
โอ้โห
โอ้ย
มันแรงจังอะ
ตอนถือตอนที่ถือกดลูกกิ้งดันเข้าดันออกได้
อ๋ออ๋อมันจะฟอขวางทางผมเงี้ยปล่อยละเออ
เย่มากครับ
ไปไปพาผมไปหน่อย
ห้องนี้มันจะมีของ
ลองกดแท็บดูดูแผนที่ อันไหนที่เราเคยไปแล้วจะขึ้นเป็นสีเขียว
โอเค อันนี้เราเต็มแล้วเราเอาไปต่อแล้ว
เดี๋ยวผมเตรียมไว้อย่างนี้ก่อนนะ
ไม่ใครคุยกูเลย
ถ้าเราไปห้องไหนมาผมจะคอยปิดประตูให้ถ้าห้องข้างหน้าประตูเปิดแสดงว่า
เอา
อาจจะเจอเอาเอาลิงออกมาทำไม
เออ
ผมจะพยายาม
ไปไปเอาผมเปิดประตูให้
ห้องที่เราเคยผ่านมาแล้ว
เออผมเปิดประตูให้
ทำไมมันมีจุดอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง
อยู่ไหน
เอ้ยผมเจอผมเจอผมเจออุ้ยของมันหนักอ่ะอันนี้
ของเราช่วยกัน
โอ้มันมีแบบหนักแบบยกไม่ไหวด้วยเหรอเนี่ยนะ
ใช่
สามพันสามพัน
ยกเดียวลำบาก
อ่ะยกแหละ ไปไปไป
ไปพี่ไปทางไหนทางไหน
เนเดอร์โคตรสามัคคี เออยก ใครก็ได้ช่วยยกหน่อยยกไม่ขึ้น
ยกยก
เออใส่ไป
ยก
ไอ้อันนี้มันเป็นอาวุธได้นะฮะ
เอาเหรอเอาเอาโยนใส่มอหัวมอเตอร์ฟอร์แบบเมื่อกี้นะ
มันมันพ่นไฟได้ครับ
อ๋อมันอ๋ออันนี้มันพ่นไฟได้เนี่ยมันเป็นมังกรนะ
ครับ
เราเรามูลค่ามันน่าจะเกินแล้วนะเราไม่เอาไปใส่นู่นเหรอหรือว่าเราจะแบบเยอะๆเดี๋ยวนะมอเตอร์ฟอร์เลื่อนรถอ่ะ
พวกพี่หมีฟาดผมอะ
ไอ้เหี้ยเลื่อนมันรถได้ด้วยไม่รู้หวดไปตั้งหลายที ระหว่างนี้ผมไปแลดแถวที่อื่นกันได้ปะ
เรากลับแล้วเหรอเอาไปไหนอ่ะ
เออก็ ก็ของมันเยอะของมันเกินมูลค่าแล้วอ่ะมันตั้งเกินแล้วนี่เราต้องการแค่แปดเองใช่ป่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวผมไปตะลอนรัวทัวร์รอ เจอมะพร้าวด้วย อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอันไหนวะ อ้าวไม่ใช่
มีห้องขวาห้องขวาไอ้ห้องซ้ายเรายังไม่ได้ไป
ไอ้
ในห้องสุดห้องสุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้วมันมาแล้ววิ่งดิเอากูเหนื่อยเหรอไอ้กูเหนื่อย
ตัวอะไร
วิ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
วิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว
ไม่รู้
ผมไม่เห็นอะไรเลย
ปิดประตู เข้าไปดูเข้าไปดู มาแล้ว
ถ้ามาแล้วก็ไปกันเถอะ
ผมซ่อนกัน นี่เนียนสุดๆ เอาพวกคุณหายไปไหนกันอะหันหันแป๊บเดียวพวกคุณหายไปหมดแล้ว เชี่ยกูพูดไม่ได้ มีใครได้ยินผมไหมฮัลโหล ฮัลโหล ว้า อ้าตกใจอะไรวะ ฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหม
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมา
มาแล้วมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ปิดประตู เราได้ยอดแล้วมาที่รถแล้ว
อ๋ออ๋อแค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรออ๋อง่ายจัง
เสร็จแล้วแต่นี่เพิ่งด่านแรก
เมื่อกี้ที่ผมพูดเยอะๆมีใครได้ยินผมไหม
ไม่ทุกคนเดินเลย
ไม่ครับ
รออยู่ไกลเกินผมก็ลืมไป
มาหมดเลย
สุดยอดฮะภารกิจแรกสำเร็จแล้วเก่งมาก
เมื่อกี้เจอตัวอะไรวะ
ไม่รู้มันเป็นเหมือนแลนโดรัสเรารู้จักแลนโดรัสไหม <laughs> ตัวส้มๆมีอะไรหางยาวๆ This is the shop extra item to purchase no harm last year
นี่ไงไอ้ตังสิบห้าเคที่ได้ก็จะมาช้อปปิ้งตรงนี้แหละ
อ๋อโอเคละ
หันไปหันมาแล้วมันเอียงว่ะ
โอเคละ อ้า
โอ้โห
ตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
กระเด็นแบบ
เอ้าแล้วกูคุยกับใครก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อ้าวพี่วิ
พี่ตายเหรอ
อ้าว อ้าว
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยนะหัวกูนี่
อะไรอ่ะ
พี่ตาย
หว่า
เฮ้ยทำไมเราของเราเยอะจังอ่ะ
เอาแล้วเอาหัวกูไปขายด้วยเหรอวะนะ
คุณ เราออกไป
เราจะชุบพี่บียังไงวะ
เออเอา อ่านั่นคือวิธีชุบเหรอ
ตั้งเราเหลือคนเดียว
ไอ้เหี้ยนั่นคือเอากูไปอ้าวอ๋อฮัลโหลฮัลโหลดีนยัง
ได้ยินแล้วอันนี้คือน่าจะชุบแหละ
อ๋อไม่ใช่เอาไปทิ้งเหรอหนูผมนึกว่าคุณเอาหัวผมไปขาย เหมือนรูปมือปะ
มันคือที่ชาร์จที่ใช่ไหม ผมซื้อไปแล้วอ่ะ
เอา
ที่ชาร์จรถอ่ะ
ชอบเวลามัน
เยี่ยมไปเลย
อันนี้อันนี้
หวดแล้วแม่งตัวหด
Energy อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยทำยังไงอ่ะ
พุ่งมาแล้วกดคิว
กดคิวเหรอ
อ๋อ
เด็กเด็ก <laughs> เออ
โอ้
เอาตัวชน Headman Manor คฤหาสน์บ้าน อะไรแมนอะไรแมนนะลืมชื่อแล้ว
เรียก
Headman หัว
คฤหาสน์ยาสระผม
หัวคู่
Head and Shoulder
Head and Shoulder ไปผมเขียนให้ เออใครพูดอะไรวะอืดอืด
โอ้อันนี้ต้องปีกไอ้นี่สองอันใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้องต้องเอามาไว้ตรงเนี้ยสองอัน
เฮ้ยมอเตอร์ฟอร์ตัวสีม่วงแล้วไอ้เหี้ยมอเตอร์ฟอร์สีฟ้าเนี่ยกูลืม
มีอันนี้อีกที่
<laughs> เปลี่ยนเป็นสีม่วงปะเนี่ย
ผมไม่ได้เปลี่ยน
แม่งไม่มีความเป็นสีฟ้าเลย
เออแม่งมืด
ไอ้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  ทำอยู่ที่เขาเนี่ย
อ้าวสรุปกูเข็นรถดังนั้นไปเดินไป
ไป เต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  เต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  ไก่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  ไก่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 
ไปทางไหนครับพี่
ไม่รู้
เราจะไปทางไหนก่อน
ไว้ กูเบาเสียงคุณสแตมแล้วไม่ยังดังอยู่เลย
หึ อะไร ผมตกใจ เราจะไปทางไหนก่อนครับ
ไม่รู้ มีคาบเอาไม่ใช่คาบ
มีบันไดขึ้นด้วยเหรอ ขึ้นขึ้นบันไดไปขึ้นบันได
บ้านมึงไม่มีอะไรเลย
บันไดน่ากลัวจัง
โอเคเข็นรถตามไปเรื่อยๆอะไร
อุ้ยอุ้ย ตกใจ
เหี้ย
ปิดประตูปิดประตู
เหี้ยมากครับ
ปิดประตู
เฮ้ยของของเขาไม่มีของของของทีวีทีวี
โอ้ ไหนวะไอ้เชี่ยทีวีอยู่อะไรนะห้องนั้น
นี่นี่นี่ช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยกยกราคาหกเหรียญเนี่ย ยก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 
มามา
เออ วางวางวางเออเออเหมือนตรงนี้มันมีทาง อ๋อมันคือที่อาบน้ำ ไว้ผมอาบน้ำกัน
อันนี้เป็นปีทาง
โอ้ห้องมันต่อกันเหรอ
อู้มัน มันใหญ่มากมันบังหน้าบังตาชิบหายเลย
เห็นอะไรเลย
เอานอนได้ไหม
เออ
เข็นแล้วแบบไม่มองไม่เห็นทางเลยอ๋อ
เอาอะไรอะอะไรวะเนี่ย
ระวังยังไหนพี่
อ๋อห้องซาวน่าก็ว่าบันไดขึ้นอะไรไปไหน
ระวังเดินชนเดี๋ยวเอาขอจอดไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
โอ้โอ้
เรียบร้อย
อะไรอะ
ออกมาออกมา
โดนชนโดนชน
เสียงอะไรอะ อ๋อเสียงเอฟเฟกต์เกมเนี่ย
ผมโดนชน
ทำไมมีหนึ่งสองสามอยู่ด้วยวะคืออะไรวะ ข้างล่างเพิ่งเห็น
เหมือนเป็นช่องเก็บของครับ
อ๋อ
ขึ้นข้างบนเลยพี่ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีห้อง
แล้วรถเรา
ข้างบนมีของข้างบนมีของข้างบนมีของข้างบนมีเงิน
ต้อง อ๋อ ข้างบนมันไม่มีอะไรเลยโอ้ยเฮียอะอะไรวะ
โอ้โอ้
อ้าว
คุณแต่ว่าที่
ไอ้เหี้ยเอาเงินฟาดหัวกู
ต้องเกมแตก
กูจะเอาเงินฟาดหัวไอ้เหี้ยเงินตั้งห้าร้อยไอ้เหี้ยตีกูสลบเลย อ๋อเหี้ยตังโอ้ลดลด
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ตังแม่งตกบันไดตังแม่งลดราคาเฉยเลยอะไรวะ
โอ้ตังตก อุ้ยอุ้ยตกใจใคร
มันฟอนหลบผมจะลองวิ่งชนประตู
จะ เอาเหรอ
อ๋อนึกว่าจะชนพังได้
ประตูเหรอ อ๋อมันตรงๆไม่มีอะไร
ไปเออเออ
อุ้ย คนชนอีกแล้ว
เขาเอ้ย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 ตังล้นตังล้นโอ้ตังแม่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวของร่วง
งเสียมูลค่าหมดเลยโอ้หลบไปหลบไป
เลือด ขอโทษครับ
เอาพี่
เราต้องวางของดีๆไหมโอ้โห
ของ เอาเหยียบของ
มอเตอร์ฟอ
กระโดดขึ้นไป
ร์พังเข้า
เหยียบ
ก็ไอ้นี่เหรอ
ของอีกแล้ว
มอเตอร์ฟอร์เหยียบของ
เออ
เหยียบของแล้ววันรถเอาไหลไหล
ทำทำลายเข้าของ ทำลายเข้าของเอ็ม
อ่า
ไม่โดนไม่โดน บีบหลังคอมอเตอร์ฟอร์ด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ยบีบหลังคอ เหมือนฉี่ใส่มอเตอร์ฟอร์อยู่เลยวะ
เราจะไปทางไหนครับ
นี่นี่ทางนี้
อ่ามันได้ไปทาง ไอ้มันไปเก็บ
นี่ไงทีวีอ้าวทีวีจริง
อันนั้นไม่ทางกลับครับ อันนั้นไม่ทางกลับ
อ้าว ปิดประตูซะเรียบร้อยเชียวเนาะ
กูจะทำ mark ไว้ว่าถ้าประตูมันเปิดเองแสดงว่าไม่ใช่พวกเรา
หนีหนีคุณแซมดีกว่าไอ้นี่รูปเจ้าของบ้าน
อะ
ประตูเปิดเอง
เออ
ไปทางไหนอะไปข้างหน้าเหรอไปทางนี้เหรอ
ฮะ ทางนี้เราก็ไปกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ทางยังกดแท็บดู
อ๋อนี่ไงเราตรงไปได้อ่าทางนี้ไปได้
ต้องไปทาง
ตามพี่มา อ้าวเฮ้ยผมเจอของ กล่องมหาสนุก
ผมไปทางซ้ายผมไปทางซ้ายผมดูของทางซ้าย
เอามันหมุน ไอ้เหี้ยมันหมุนเองด้วยเออเออ มันหมุนเอง <laughs> มันหมุนเองเวียนหัวชิบหาย มอเตอร์ฟอร์ไม่หมุนเอาหมุนแล้วหมุนแล้ว <laughs> มอเตอร์ฟอร์เอาของพังอีกแล้วสามร้อยโอ้ย เออโอ้แม่งเกมปวดหัวใช่ไหม
เฮ้ยเจอของกลับกลับไปพอยแรกกัน
ก่อนดีกว่า
เฮ้ยผมลงไปตรงนี้ได้ปะ เฮ้ยได้โอ้โหตัวเล็กจัด ไม่ใครหาผมเจอไหม
แสดงเข้าไป
ไม่มีใครหาผมเจอหรอก
มีอะไรมาใส่เพิ่มไหม
ไม่มีใครสนใจกูด้วย
แล้วพี่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เออหาผมให้เจอดิ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
มันตามเสียงก็ได้ปะวะ ตามเสียง
ได้ครับ
โคตรเนียน แล้วผมกระโดดขึ้นไปอยู่นั้นด้วย เฮ้ยอ้าวลงก็ได้
พี่อยู่ไหนอ่ะ
แฮ่อยู่นี่
กลับไปก่อนดีกว่า
ไปไหนอะ
อืมกลับก่อนดีกว่า
กลับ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  สวัสดีครับเจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ จะเอ นะไอ้ตกใจไม่มีใครอยู่เลย เอาดิไปด้วย ได้มงกุฎมาแล้ว ได้มงกุฎ กูแค่ถืออันเนี้ยแล้วก็วิ่งไปจนถึงที่พักเราก็จบแล้วนะ เสียงอะไรวะไอ้เหี้ยมันปิดประตูแล้วด้วยวะ แล้วด้วย
เห็นว่าอย่าพังนู้น
เกียร์มาแล้วนี่ไงเอาของอ่ะพี่เวียว
มาแล้ว
เอามาใส่รถเลย
เอ๊ะ
รอบสองมันต้องได้เท่าไหร่เท่าเดิมเหรอพี่
อ๋อมีรอบสองเลยโอ้ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้
โอ้อ้าวตัวกูเล็กเลย
มันยังไม่บอกอ่ะ เราต้องหา จุดที่สองจุดแรกเราทำไปแล้วมันหายไปแล้ว
อ๋อมี checkpoint
เราต้องไป
ยึด point ไปยึด
เราต้อง
point ใหม่มาทางนี้มาทางนี้เมื่อกี้ผมเจอมีของอยู่ มีตุ๊กตา
เข้าไป
มีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาอะไรไม่รู้ โอ้ย
โอ้
ไอ เดินเร็วเกินผมวิ่งกันเลยไปแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
เห็นเลย
อะไรไม่รู้หลบใต้โต๊ะไว้ก่อน
กับกับ กับกับ มันจะแดกกูไหมเนี่ย ว่าว่าไงมึงเป็นพวกกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ เอ๋
พี่ทำอะไร
ตัวอะไร
มีเป็ด
อย่าไปจับมันนะเป็ดอะอย่าไปจับมันนะ
โอเค
เป็ดมันไม่ทำอะไรเราถ้าเราไม่จับมัน
แล้วถ้าเราจับมันจะเป็นไงผมปิดประตูใส่หน้ามันอยู่
แล้วพี่ก็เราพี่ก็ต้องจับอีก
นี่ปิดประตูใส่เป็ด ต้องจับเป็ด ว้า เป็ดแม่งแปลงร่างไอ้เหี้ยใครตายวะเนี่ย ว้า ช่วยด้วยไอ้เป็ด อ้าว
พี่
ไอ้เป็ดที่
พี่
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดเหรอมึงเป็นเป็ดนะ มานี่ดิ
เรียบร้อยผมตายแล้ว
พี่ตัวอะไรไม่รู้
ฮะ
อืม
ตัวอะไรไม่รู้ข้างหลัง
ไหนอะ ข้างหลังผมเหรอ
มีตัวอะไรไม่รู้อ้วนๆตามมาข้างหลังตายแล้ว
วิ่งวิ่งชาร์จอีเป็ดนี่ ไอ้เป็ดเหรอมึงเป็นเป็ดเหรอมอเตอร์ฟอร์จับผมทุ่มใส่อีเป็ดดิ
เรา เราฆ่าเป็ดได้ด้วยนะครับ
เออลองดูดิ
ใช่ฆ่าได้
แต่พี่ต้องช่วยกันนะ ต้องจับมันแล้วก็ฟาดขึ้นฟาดลง
จะไอเป็ดอะนะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะรอดเหรอเอาไปไหน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อ่ะมอสมันพูดได้ไงวะอ๋อไอ้เหี้ยอ๋อพูดในดิส
Discord Discord ตอนนี้พอตายใช่ป่ะก็จะเป็นเหมือนมุมมองแบบว่า ข้างหลังเพื่อนอะ
อืม
เมื่อกี้มันตัวอะไรไม่เห็นเหรอ
เออตัวอะไรใหญ่ๆไม่รู้มองไม่ทันเลยอยู่ดีๆโผล่มา
เห็น ผมเห็นมันหัวขาวๆตัวดำๆที่ผมหนีผมก็หนีไอ้นั่นเลยแม่งมาพร้อมเป็ด เฮ้ยไม่ใช่ ข้างหลังมันฟ้าหลอกหลอกผมหลอกผมหลอก
แล้ว ผมก็วิ่ง
ไอ้เหี้ยเนี่ยหัวใครหัวคุณสแตมป์ด้วยวะ
เอาไปใส่รถ
อ๋อรถอยู่ไหนอะ
รถอยู่ตรงนู้น
เปิดแท็บอ๋อนู่นไงดูรถอยู่นู่น
แล้วถ้าเอา
พี่มด
ว้ายมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วนี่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  ลบลบเออ
หลบหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะก่อน
โคตรเนียน
ไปอยู่ใต้โต๊ะ
นี่ไงแต่ตัว
เป็ดมาเอ้ยอย่าออกมาอย่าออกมาเป็ดอยู่ เป็ดมันตาม
เป็ดแม่งไล่มอเตอร์ฟอร์ไปแล้ว
เป็ดมันตามมอเตอร์ฟอร์อยู่
เอาว่าช่วยกันลืมลุมกระตือเป็ด เดี๋ยวมอเตอร์ฟอร์ค้างนั้นไว้ ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันอยู่ข้างๆมอเตอร์ฟอร์
ไม่ไม่ไม่
ปิดประตู ปิดประตู
เฮ้ยอย่าจ้องหน้ามัน
เอาห้ามจ้องเหรอ
เหมือนเมื่อเมื่อกี้มันเห็นคือมันตามอยู่แหละแต่ถ้าจ้องหน้ามันมันจะพุ่งมาหาเร็วขึ้น
เออเออเออคิดอยู่
ก็ตามสูตรเกม stealth break line of sight
เอ๋ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เออไปแล้วไปหลบใต้โต๊ะแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยมันเดินเร็วซะด้วย
เป็ดนี้ก็ยังอยู่เว้ย
เธอหมุนรอบฉัน อ้าวว้ายตาถั่วแม่ง
เฮ้ยมันผ่านไปแล้วว่ะเหมือนหนังผีเลย <laughs> เฮ้ยเป็ดมา
เออไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วเป็ดไปแล้ว
จี้น่ากลัวเลย โยนหัวไปกัน โยนหัวไปกันปิดประตู เออปิดประตู ปิดประตูค่อยๆปิดไอ้เหี้ยเราต้องเอาหัวเพื่อนไปใส่ในขวดในถังนี่หว่า
ปัดมานิดเดียวก็พอแล้วให้มันเหวี่ยงมา ไม่ ใช่ ไม่ต้องแบบกดค้างก็ได้เวลาปิดอะเหวี่ยงแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวมันปิดเข้าไอ้นี่เอง
เอาหัวไปขายเอาหัวเคลื่อนไปขายอะ
ใช่ เราต้องขายตัวเพื่อที่เอา
เราฆ่าเป็ดไหม
วะ ลองดูดิมอเตอร์ฟอร์จัดการ เอาพร้อมกันเหรอจับพร้อมกันแล้วก็เหวี่ยงขึ้นลงใช่ไหม เอานะเอาพูดคำว่าหนึ่งผมจะรับสามสองหนึ่งหนึ่งปุ๊บเอาเลยนะ
ใช่ หนึ่ง
สาม สองหนึ่ง เออเป็นไงล่ะ
เออ เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน
เออ โดนแดกโดนแดก เออ
เรียบร้อยครับ
มันโยนไม่ได้
สมองหลอกผม Game over disposal อ่านไม่ทันอีกแล้ว
อันนี้มันแบบว่า คนที่แพ้เอ้ยถ้าเกิดเราทำได้ไม่ตามเป้าเราต้องมาสู้กันอีก
สู้กันเองด้วย คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัว อะไรวะเนี่ย โอ้โหหนักโคตร เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ห้าวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันดิ้นได้ด้วย อย่าเข้ามา
เฮ้ยกีตาร์
อย่าเข้ามา นี่นะเออเจ็บมาแล้ว มา อย่า ไอ้นะ
อ้าวล่วงไปแล้ว
ว้าล่วง เออ
เอ้า
สรุปคนรอดคือสแตม
หาย เย้ตึ๊ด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 
ผมฟาดหัวตัวเองตาย
ฟาดหัวตัวเองตาย
จะเรียกว่ารอดได้ไหมเพราะว่าตัวไม่อยู่
อืม
คุณสแตมต้องขึ้นไปเก็บ มงกุฎนะ
นั่นคือผมอยู่คนเดียว
ไอ้ <laughs> เหยียบระเบิดตายเหรอเมื่อกี้
แล้วคือผมชนะเหรอ
ใช่แล้ว
สุดยอดคนขี้แพ้
ท่านคือผู้โชคดี
คุณสแตมชนะเพราะว่าผม
อ่ะเพราะว่าผมอะไรวะอ๋อไอ้เหี้ยเกมแม่งโหลด พูดยังไม่จบคำเลยแม่งหายไปแล้ว ไหมเอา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 ไหม